Tiger Air Compressor ออกตัวสินค้าใหม่ต้อนรับปีใหม่ สอง รุ่น สวัสดีครับช่างโอนะครับจาก Tiger Air Compressor นะครับวันนี้เรามีชุดเครื่องมือลมทั้งหมด สอง รุ่นมารีวิวกันนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที จี เอ ที เค สามสิบสาม นะครับเป็นชุดเครื่องมือลม สามสิบสาม ชิ้นนะครับและส่วนตัวนี้เป็น ที จี เอ ที เค สิบเจ็ด นะครับเป็นชุดเครื่องมือลม สิบเจ็ด ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง มาถึงตัวแรกก่อนนะครับก็เป็นชุดเครื่องมือลมนะครับ ที จี เอ ที เค สามสิบสาม นะครับชุดเครื่องมือลม สามสิบสาม ชิ้นนะครับมาพร้อมกล่องฉีดขึ้นรูปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างก่อนแรกนะครับก็จะเป็นหินเจียคอตรงนะครับถัดมาก็จะเป็น ratchet นะครับหรือว่าตัวด้ามด้ามฟรีหรือว่าด้ามกอแกกลมนะครับตัวนี้หัวขับขนาดสี่หุน นะครับ ถัดมาก็จะเป็นบล็อกลม นะครับด้ามขับขนาดสี่หุนเป็นทรงปืนนะครับ ปรับซ้ายขวาได้ง่ายใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นเครื่องมือก็จะเป็นตัวนี้สกัดลมนะครับประกอบกับสปริงตัวนี้ นะครับอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัวลูกบล็อกนะครับมาให้ถึงสิบตัวนะครับมีตั้งแต่เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสามเบอร์สิบสี่เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเก้าเบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่และยี่สิบเจ็ดมิลนะครับทั้งหมดสิบตัวเลยแล้วก็ดอกสกัดนะครับมาให้ถึงสามแบบถัดมาก็จะเป็นข้อต่อของเครื่องมือลมนะครับมาให้ทั้งหมดห้าตัวแล้วก็มาพร้อมกับ copper อีกหนึ่งชิ้นนะครับหัวเจียนะครับก็มาให้ถึงสามแบบพร้อมกับด้ามขันประแจนะครับแล้วก็ข้อต่อบล็อกลมนะครับมาพร้อมกับเคส ตัวนี้ ฉีดขึ้นรูปกันกระแทกใช้งานได้ดีครับถัดมานะครับก็เป็นตัว ที จี เอ ที เค สิบเจ็ด นะครับเป็นชุดเครื่องมือลม สิบเจ็ด ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาตัวนี้เปิดมาภายในกล่องนะครับก็จะมีเครื่องมือเครื่องมือลม นะครับทั้งหมดสองชิ้นนะครับก็จะเป็น ratchet หรือว่าตัวด้ามฟรีลมหรือว่าเกาะแกกลมนะครับหนึ่งตัวแล้วก็บล็อกลมขนาดสี่หุนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาพร้อมข้อต่อ copper ให้ทั้งหมดสองตัว มาพร้อมกับลูกบล็อกทั้งหมดสิบตัว นะครับตั้งแต่เบอร์เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่และยี่สิบเจ็ดมิลนะครับทั้งชุด ตัวนี้นะครับสำหรับ ที จี เอ ที เค สิบเจ็ด สรุปนะครับสำหรับสองชุดที่เรามารีวิวกันให้ดูวันนี้นะครับสำหรับ เอ ที เค สามสิบสาม เนี่ยก็จะเป็นชุดที่ครอบคลุมนะครับไปตั้งแต่งานขันนะครับงานสกัดงานเจียนะครับ เอ ที เค สิบเจ็ด ก็จะเน้นไปทางด้านงานขันส่วนใหญ่นะครับก็มีบล็อกลมแล้วก็มีด้ามฟรีลมนะครับแล้วก็ลูกบล็อกแถมให้นะครับสำหรับราคาทั้งสองตัวนี้นะครับ ตัว เอ ที เค สามสิบสาม เนี่ยมีราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทและก็ เอ ที เค สิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองพั พันหกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าสองรุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Tiger Air Compressor และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ